เมื่อนักแสดงระดับตำนานตัดสินใจกลับมารับงานซีรีส์อีกครั้งแฟนๆซีรีส์เกาหลีรู้กันดีว่าฮันซอกกยูไม่ใช่นักแสดงที่รับงานทีๆทุกบทบาทที่เขาเลือกเล่นล้วนต้องมีความหมาย และ Shin Project ก็คือผลงานที่เขาตัดสินใจกลับมาสร้างความประทับใจอีกครั้ง ก่อนมาถึงผลงานล่าสุดฮันซอกกยูผ่านผลงานการแสดงที่น่าจดจำมากมายทั้งในจอเล็กจอใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น The Moon of Soul ซีรีส์ที่ทำให้เขาโด่งดังทั่วประเทศ Green Fish และ Number 3 ภาพยนตร์ที่ส่งให้เขากลายเป็นนักแสดงชั้นแนวหน้า หรือแม้กระทั่ง Romantic Doctor ซีรีส์ที่ทั้งเรตติ้งแรง และก็กวาดรางวัลไปมากมาย โดยผลงานเหล่านี้ค่ะทำให้ทุกการ comeback ของเขานะคะ คือสิ่งที่แฟนๆรอคอยเสมอ และนี่ก็คือเหตุผลที่เขาเลือกซีรีส์เรื่อง Shin Project เหตุผลข้อแรกค่ะ บทสัมผัสหัวใจตั้งแต่แรกอ่าน ไม่ใช่แค่เรื่องสืบสวนหรือไขคดี แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น อารมณ์ขัน และก็ความสมจริง เหตุผลข้อที่ 2 ค่ะ คาแรคเตอร์ที่ลึกซึ้ง เจ้าของร้านไก่ทอดที่ภายนอกเนี่ยดูธรรมดา แต่ซ่อนอดีตอันหนักหน่วงและก็ปมลึกไว้ เหตุผลข้อที่ 3 ความสดใหม่ของการเล่าเรื่อง การแก้ปัญหาด้วยการเจรจาแทนที่จะใช้กำลังหรือว่าอำนาจ เหตุผลข้อสุดท้าย พลังบวกถึงผู้ชมค่ะฮันซอกกยูนะคะ มั่นใจว่าน้ำหนักของตัวละครเนี่ยจะส่งถึงหัวใจคนดูได้อย่างแน่นอน ก็สำหรับแฟนๆที่รอการกลับมาของนักแสดงระดับตำนาน บอกเลยว่าห้ามพลาดใน Shin Project เพราะนี่ไม่ใช่แค่ซีรีส์นะคะ แต่เป็นบทพิสูจน์อีกครั้งว่าฮันซอกกยูเนี่ยเขายังเป็นนักแสดงของจริง รับชมซีรีส์ Shin Project เถ้าแก่ชินหัวใจจัดให้นะคะ ได้ทางแอปพลิเคชัน TrueVisions Now ได้เลย